ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโน กิตติสัทโธอภุคโต อิติปิโสภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโน กิตติสัทโธอภุคโต อิติปิโสภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ
ขณะนี้นะคะ ชาวกองทัพธรรมธรรมยาตราและตัวนันเอง ก็ได้เดินทางมาถึงวัดเจดีย์ทองในจังหวัดเมียวดีประเทศพม่าค่ะ และภาพที่เห็นบรรยากาศด้านหลังนั้นก็คือ ชาวคณะกองทัพธรรมธรรมยาตราได้นำพระธาตุมาประดิษฐานที่วัดเจดีย์ทองแห่งนี้ หลังจากนั้นพวกเราชาวคณะก็ได้ทำการสวดมนต์เพื่อทำให้เป็นสิริมงคลแก่คณะกองทัพธรรมธรรมยาตราค่ะ
อิติปิโสภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ
เ
ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโน กิตติสัทโธอภุคโต อิติปิโสภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมส
ค่ะและนี่นะคะคือบริเวณภายในของฉุยมี่หุยหรือที่แปลเป็นไทยว่าวัดพระเจดีย์ทองค่ะและด้านหลังของแนนนี้ก็คือส่วนหนึ่งของวัดนะคะเป็นโบราณสถานที่เรียกว่าวัดที่เรียกว่าเจดีย์ทองค่ะ
ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโน กิตติสัทโธอภุคโต สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย